สวัสดีค่ะ ชื่อน้องโจ้นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเรื่องสบู่ตัวหนึ่งนะคะ เป็นสบู่ที่ ไว้รักษาสิวรักษาหน้านะคะ ปกติก่อนหน้านี้เป็นคนที่มีรอยดำรอยแดงเยอะกว่านี้มากๆทุกวันนี้เหลือไม่กี่จุดกี่รอยนะคะ ไม่เหลือกี่จุดไม่กี่รอยนะคะ ก็จะมีบ้างประปรายเล็กน้อยแต่ก่อนหน้านี้คือแพ้มากนะคะ เป็นคนชอบใช้สกินแคร์นะคะ มาหลายๆตัวมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังกับ counter brand นะคะรวมไปถึง cleansing หรือจะพวกสบู่ล้างหน้าดีๆ หรือว่ายารักษาสิวที่ แพงนะคะใช้มาเยอะนะคะ วันนี้น้องโจ้มีสินค้ามาแนะนำนะคะ ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสบู่เบญจกายนะคะ เบญจกายนะคะ Black Diamond Soap นะคะ เป็นสบู่ที่ทำด้วยแบรนด์ของคนไทยนะคะ ใช้ ด้วยการใช้ความร้อนของอุณหภูมินะคะ ของ1,000 องศานะคะ ที่เขาเคลมมานะคะ ที่เขาบรรยายสรรพคุณมา ในการเผาไม้เนื้อไม้ไผ่ก่อให้เกิดนะ ULTRA CARBON นะคะประจุลบซึ่งส่วนในช่วยในการดูดสารพิษและสิ่งตกค้างในรูขุมขนนะคะ ขจัดเซลล์ที่ตายแล้วฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียไขมันส่วนเกินนะคะ ใครที่เป็นสิวอยู่เนี่ยค่ะ คือสบู่เนี่ยคือถ้าโดยส่วนตัวนี้แนะนำเนี่ยคือเอาสบู่เนี่ยนะคะ มาพอกทิ้งไว้สัก2 นาทีนะคะโดยส่วนตัวสัก2 นาทีนะคะ2 นาที เสร็จแล้วก็สามารถจะล้างได้เลยนะคะ ถ้าว่าเห็นผลเร็วแค่ไหนเนาะก็เห็นผล ถ้าโดยส่วนตัวประมาณ 15 วันค่ะ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ เริ่มเห็นผลแล้วนะคะ แล้วก็นะคะเป็นมีเลขที่จดแจ้งอย.เรียบร้อยนะคะ จดแจ้งอย.เรียบร้อยจะแกะให้ดูเลยนะคะ ยังไม่แกะนะคะ ในนี้จะมีสบู่นะคะ สบู่นะคะ สบู่มาให้นะคะ1ก้อนนะคะ แล้วก็มีซีลแกะไว้ กลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ใครที่โรคผิวหนังนะคะ เป็นกลากเป็นเกลื้อนเป็นเกี่ยวกับผิวหนังทั้งหลายเนี่ยก็สามารถฟอกใช้ได้เลยนะคะแสบไม่ระคายเคืองผิวหน้าด้วย ใช้ดีมากค่ะ ใช้ดีมากก้อนหนึ่งใช้ได้นาน ถ้าอยากจะประหยัดนิดนึงก็หั่นครึ่งนะคะ หรือใช้ทั้งก้อนเลยก็ได้นะคะ แล้วก็มีถุงฟอกมาให้ด้วยก็ฟอกตามผิวหนังได้ถ้าใครเป็นที่หลังก็ฟอกที่หลังนะคะ แต่โดยส่วนตัวคือทาหมดเลยค่ะ ทั้งคอทั้งอะไร แต่หน้านี่เห็นผลชัดมากนะคะ เห็นผลชัดมากเลยค่ะว่าเห็นผลจริง ๆนะคะ โดยไม่ต้องแต่งหน้าหนาเลยนะคะ แต่งหน้าบางๆค่ะหน้าบางๆรอยดำนี้ก็ค่อยๆทยอยหายไปเรื่อยๆต้องใช้เวลา เพราะว่าเป็นคนชอบบีบสิวนะคะ ก็น้องโจแนะนำนะคะ เป็นสบู่นี้เลยเบญจกายนะคะ ใช้ดีค่ะแบรนด์ของคนไทยพี่เขาก็ตั้งใจทำมากนะคะ อันนี้คือถามกับพี่เขาที่สร้างแบรนด์เองนะคะ ถือว่าโอเคสุดๆ แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือเอาตรงคือเสียดายเงินมาเยอะเลยนี่ลองเปิดใจลองใช้ดูก็เห็นผลจริงๆนะคะ กับสบู่แบรนด์นี้นะคะเบญจกายนะคะ Black Diamond นะคะ แบรนด์ของคนไทยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ ให้หนู ให้หนู เก่งมากเก่งมากเก่งมาก